อ่า ข้อมูลที่ได้อยู่ตอนนี้คือองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ที่มีคนได้รับแจกจากวัดหนองกระทุ่ม เอาเป็นว่า จะบอกว่ายังไงดีอะ ถ้าคุณอะ เห็นพระ โดยที่ เห็นปุ๊บ แล้วสละ เวลาทำความเข้าใจพระทุกองค์ ไม่ใช่ไม่เหมือนที่ ขายได้ก็ตีเก๊ ผมอะ อยู่วงการพระมายี่สิบห้าปี เจอทั้งแบบคนดูเก๊ทั้งสนามอะนะ สุดท้ายผ่านมาอีก สามสี่ ปี กลายเป็นมีคนมาขอซื้อองค์ที่ดูเก๊นั้นไป หลายหลายหมื่น พระองค์หนึ่งที่เคยออกมาแล้วมีคนบอกว่าไม่แท้ไม่ใช่ เก็บไว้สี่ห้าปีใช่ไหมโอ นะฮะมีคนมาเจอ ขายได้เป็นแสน นะครับ พระที่ ก็ เคยได้ยินว่าเก๊ พอเวลาไปหาข้อมูลตามวัด คืออย่างหนึ่งอะที่พวกผมเป็นอะโอเก็บนี่ด้วย พวกผมอะเวลาไปวัดไหนอะ ชอบถามชอบคุย บางทีก็เจอคนที่วัดนั้นๆน่ะ คล้องอยู่ในคอ ซึ่งเป็นพระที่ในวงการเรารับรู้ว่าเขาบอกกันว่าเก๊ แต่คนที่คล้องพระองค์นั้นน่ะ บอกเราได้ ว่าพระเนี่ยหลวงพ่อเอามาแจกรับกับมือหลวงพ่องานอะไรปีอะไรเจอแบบนี้มาเป็น หลายๆสิบเคสครับ ก็เหมือนกับพระปิดตาองค์เนี้ย ผมบอกไว้เลยว่าคนที่ไม่ได้เห็นไม่ได้ทำความเข้าใจอ่ะ ไม่มีทางเข้าใจสิ่งที่ผมพูด หรือคนที่เคยเห็นแล้วพูด การเห็นต่างมันเกิดจากคนรู้ไม่เท่ากัน ถ้าคนรู้เท่ากันอ่ะมันจะไม่เห็นต่าง สามเก้าหารสามเท่ากับสามอ่ะถ้าคนหารเลขเป็นจะไม่เห็นต่าง นะฮะ ปิดตาองค์นี้ แน่นอนครับ ที่เราเห็นก็คือ เนื้อพระปิดตาไม่ได้ เหมือนเนื้อเกสร ถูกไหมไม่ได้เหมือนเนื้อใบลานเนื้อผงธูป ที่วงการเล่นกัน แต่สิ่งที่ผมหยิบขึ้นมาให้คุณส่องอยู่ตอนนี้ เนื้อ เหมือนพระสมเด็จ เป็นเนื้อ ผสมน้ำมัน คล้ายกับพระสมเด็จในสายวัดระฆัง นะ และ เป็นพิมพ์ พระปิดตาจัมโบ้หนึ่ง อืม ครั้งแรกอะ เอาง่ายๆนะ ผมเจอผมก็ว่าเก๊ ผมบอกคุณเลยผมก็ผมก็บอกว่าเก๊ แล้วก็ไม่ได้คิด ตั้งใจจะมาส่องแบบนี้หรอกนี่เนื้อเหมือนพระวัดระฆัง นี่ เหมือนเลย มีเม็ดกล้วย มีเกสรดอกไม้มีเม็ดกล้วยแล้วก็ผสมน้ำมัน ซึ่งถ้าพระองค์เนี้ย ไปเป็นสมเด็จ สายวรคังจะแท้ทันที ดูมวลสารสิ อ่ะโอเค ผมก็ได้มาครับผมก็เหมาพระบ้านผมอะเป็นคนที่ชาวบ้านอาจจะยกพระมาให้ผมเหมาตลอด เป็นหลายสิบเคสครับ ที่เราฟังเดินสนามพระเมื่อก่อนเขาบอกว่าเก๊ แต่เวลาชาวบ้านเอามาให้เราอะเราบอกว่าเก๊เขาก็จะเถียงเลยว่า ไม่ได้เก๊นะ คุณโอ๊ต ฉันรับมาตอนนี้วัดนี้แจกปีนั้นปีนี้เช่นกันครับ อันเนี้ย ตอนที่ผมเปิดรับเช่าพระที่ตลาดกอบกุล อ่านะฮะ มี นะพี่คนหนึ่ง บอกว่า อันเนี้ยปิดตาขู่โต๊ะ คุณโอ๊ต แต่อันเนี้ย ท่านน่ะ เอามาแจกที่วัด หนองกระทุ่ม
อืม
ราชบุรี
เนื้อดี
เอาง่ายๆ พระขายไม่ได้ ต้องสนใจไหม
โน้ตผมรู้แล้วเนื้อเหมือนของเกที่ที่เป็นสีเงี้ยแต่ถ้าส่งกินแล้วไม่เหมือนกัน ก็เห็นไหมหลวงพ่อเงินบางคารที่สี่เหลี่ยมที่
เอาว่าเนี่ยไม่ได้เหมือนเนื้อเกสรเนื้อผงธูปที่ขายกัน อ่ะ ผมยกตัวอย่างนะแบบเนี้ย ขายไม่ได้โอ
อืม
เป็นคนอื่นเขาจะสนใจไหม
ไม่
แต่พอเวลาเขาบอกว่าเนี่ย รับมาจากวัด หนองกระทุ่ม ไม่ใช่หนองกระทุ่มปากท่อนะไม่ใช่วัดหนองกระทุ่มวัดเดียวกับหลวงพ่อป่องนะ วัดหนองกระทุ่มจอมบึง ซึ่งอยู่ติดกันกับวัดถ้ำสิงโตทอง อ่าซึ่งอยู่ติดกันกับวัดถ้ำสิงโตทอง โอ้เนื้ออร่อยห่อจริงๆเลย พี่คนที่ นำพระมาให้ผม ถ้าพี่มีโอกาส ได้เห็นคลิปนี้ พี่เข้ามาพิมพ์ในไลฟ์สดนี้ได้ อ่าใช่พอเวลาเขาบอกว่าพระเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงมันสอดคล้องเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะวัดท่ากระทุ่มอ่ะอยู่จอมบึงซึ่งจอมบึงอ่ะปู่โต๊ะก็อยู่วัดถ้ำสิงโตทองไง เรื่องเนี้ยก็ผ่านมาเป็นปี อ่า ผ่านมาเป็นปี วันเนี้ย คุณณเดชน์เนี่ย กับนะคุณโต๊ดเนี่ย ช่วงเนี้ย เดินสายหาข้อมูล ผมบอกอ้าว งั้นไปวัด เขาบอกว่าเขาบอกว่าเมื่อเช้าว่าวันเนี้ยเราจะไปวัด หนองกระทุ่ม บอกจริงเหรอไปดิ ขอบใจมากนะเขาก็ไปวัดหนองกระทุ่มกันมาวันนี้ ซึ่งถ้าใครเป็นคนจอมบึงอ่ะ จะรู้ว่าวัดหนองกระทุ่มวัดใหญ่นะใหญ่ไหมโต๊ด
ใหญ่
ใหญ่ เป็นวัดที่หลวงปู่โต๊ะเนี่ย มาสร้างศาลาไว้ตั้งแต่ยังไม่มีโบสถ์ยังเป็นสำนักสงฆ์ ใช่ป่ะ
ใช่
ปู่โต๊ะเนี่ย มาสร้างมามาสร้างศาลาให้เนี่ย ตั้งแต่ยังไม่ได้มีโบสถ์ยังเป็นสำนักสงฆ์อะ ซึ่งปู่โต๊ะก็ไปสร้างวัดถ้ำสิงโตทองถูกป่ะ ถ้ำสิงโตทองเนี่ยมาสร้างโบสถ์เสร็จปีสามสิบกว่า ใช่ไหม ตอนนี้ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ พอเวลาพระแพงแล้วอะ ใช่ป่ะ ปัญหามันจะเยอะ เอาง่ายๆนะ ไม่ต้อง เป็นดราม่า ผมเล่าที่มาที่ไปที่ผม ได้ฟังมากับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ อ่าผมเคยเห็นจากนายทหารปลดเกษียณน้อยอยู่ในคอครับ ซึ่งคนที่เขาแขวนอะ เขาได้เข้าวงการพระไหม
เออ
เขาก็ไม่ได้เข้า
ก็ศรัทธาแฝง
แล้วทหารแขวนเยอะ รับจาก หลวงปู่มาก็แขวนเพราะเขารับจากหลวงปู่มาแท้แน่ๆเขาต้องไปเช็คทำไมอ่ะ ไปหาข้อมูลกันนะ อ่า เพราะข้อมูลที่ได้มาค่อนข้างจะช็อกนิดหน่อย ว่าพระองค์เนี้ย ได้มาตั้งแต่ตอนปี ปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดไง
รุ่นรุ่นต้นเลยดิ
ประเด็นคือพระองค์นี้ได้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เหนือโซนวัดระฆังแล้วแน่นอนปู่โต๊ะเป็นศิษย์ใครปู่นาค ไม่ต้องดราม่ากันครับว่าจะเก๋นู่นนี่นั่น สบายใจได้ ผมไม่ได้ขาย แต่ ถ้าในคนที่เป็นในสายหลวงปู่โต๊ะอยากจะส่อง เดี๋ยวผมส่งไปให้ส่องให้ทำความเข้าใจ แต่ถ้าจะมาบอกว่า อันนี้เก๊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 ใจเย็นถ้ายังไม่ได้เห็นตัวจริง อ่า แล้วพระเนี่ย มีความคมชัดลึกนะ เห็นป่ะ คมชัดลึก
คนมองมันผ่านนะครับจะเห็นพระมันสีอย่างเงี้ยเขาก็เลยก็พระอันนี้เลยที่ใส่กรอบยี่สิบบาทเลยป่ะ
คมชัดลึก แล้ววันเนี้ยที่คุณณเดชน์พิมพ์อยู่เนี่ย คุณณเดชน์ก็ส่งภาพให้ผมนะว่า ได้ไปคุย อ่า ที่ไปคุยมาเนี่ย นี่เรามีกลุ่มทำกันเนี่ย ชื่อว่ากลุ่ม ลงพื้นที่หาข้อมูล ถูกหวยบายเลย แซวคนถูกหวยหน่อย นี่คือคุณณเดชน์ รูปไม่หล่อพ่อไม่รวยตังไม่มีหมีรอบเอว ใช้ของพระพินใช้ของพระพิน แต่ตอนนี้รวยแล้วบุกบ้านในปีที่แล้ว เนี่ยก็ไปนั่งคุยมานะ ก็ได้ข้อมูลของพระปิดตา องค์นี้มา อ่า ซึ่งเนื้อหา เอาไปดูกัน ต้องบอกนะ ถ้าเนี้ย เป็นพระไม่แท้ ก็จะต้องหาแหล่งผลิตเก๊ได้แน่นอน เพราะพระอยู่ในช่วงหลังปี สองพันห้าร้อย ถ้าพระองค์เนี้ย ไม่มีใครแต่งเรื่องมาว่าเป็นพระเก๊ ชนิดที่เรียกว่าไปนั่งทำป้ากินข้าวเอาก้างปลาไปใส่หลังสมเด็จอะไรเงี้ย ไม่ได้มาแต่งเรื่องยกเมฆอะนะ อ่า ข้อมูลที่ได้อยู่ตอนนี้คือองค์เนี้ยเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ที่มีคนได้รับแจกจากวัดหนองกระทุ่ม จอมบึงจังหวัดราชบุรี เนี่ยคุณณเดชน์เนี่ยพิมพ์ตลอดเลย เดี๋ยวช่วยเรียบเรียงข้อมูลของคุณณเดชน์น่ะพิมพ์ใส่กลุ่มไว้ลูก ใส่ เฟซบุ๊ก ไว้มันจะอยู่ในนั้นตลอดไม่งั้นอยู่ในนี้เดี๋ยวจะหาย
ปีหนึ่งหกสร้างวัดปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่โต๊ะได้เอาพระปิดตารุ่นนี้มาแจกถึงปีหนึ่งแปด และเอาไว้วัดอุโตะท่านจะไปมา ท่านอาจารย์สำราญอีกรูปหนึ่งในตอนนั้นได้เอามาแจกต่อปีหนึ่งเก้าโอ้โห
เดี๋ยวก็จะบอกว่าทำไมพระปิดตาพิมพ์นี้ไม่มีลงหนังสือ
อืม
เอาง่ายๆ หนังสือทำทีหลัง
อ่าใช่
ก็มีพระหลวงปู่โต๊ะอีกหลายรุ่นนะที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือ
อืม
อ่าแต่ก็เอาเถอะ เอาว่ายังไม่ได้ชี้ชัดว่าแท้หรือเก๊แต่ตอนนี้มีข้อมูลว่ารับแจกเนี่ยคือข้อมูลว่าเป็นพระแท้
ใช่
มีที่มามีคนรับแล้วก็มีวัดยืนยัน
อืม
สายหลวงปู่โต๊ะ อยากจะ หาข้อมูลเพิ่มเติมไหม
แท้ครับแต่ซื้อขายไม่ได้
ไม่เป็นไร
อืม
เอาว่าให้แท้ก่อนเขาแขวนได้ซื้อขายไม่ได้ไม่เป็นไร แต่พอรู้ว่าแท้แล้วทำให้คนเข้าใจว่าแท้
อืม
เดี๋ยวก็มีคนอยากจะซื้อเอง
เนื้อเหมือนสมเด็จร้อยปี
เนื้อเหมือนจบเนื้อเหมือนชุดสมเด็จ
อ่า
วัดระฆัง
ใช่
ก็อย่าลืมว่าปู่โต๊ะเป็นศิษย์ปู่นาค
ใช่ โอ้โห แบบนี้แท้ดูง่ายครับอาจารย์เนื้ออ่า
อ่าถ้าสายหลวงปู่โต๊ะ เห็นความสำคัญของวัตถุมงคลของหลวงปู่ ก็ ถ้าอยากจะส่ององค์จริงหรืออยากจะได้ข้อมูลอ่ะ เราส่งให้นะ
อืมใช่
เรายินดีส่งให้
อือหือ ดีนะพี่อนุรักษ์
อ่าเรายินดีส่งให้
ได้รู้ข้อมูลดีวันนี้ดีเลยครับพระปิตารุ่นนี้ไม่ได้พบเจอเยอะเดินในสนามพระยังไม่เจอเลยครับส่วนมากจะได้รับจะห่วงแห่งกันมาก
ดูเนื้อดิ
สุดจริง เนื้อร้อยปี อือหือ
คือมวลสารที่ใส่เนี่ยเป็นมวลสารพระแท้แบบเข้าใจง่ายนะ
อืม
เพราะมีอะไร มีเกสรดอกไม้ เห็นป่ะ ผสมเข้ากับน้ำมัน
อืม
เผลอผสมกล้วยด้วยเนี่ย
ใช่เข้มๆเลยตังอิ้วกล้วย
เอาง่ายๆว่าผมเชื่อนะว่า โรงงานที่กดพระผงพิมพ์เนี้ยก็ยังต้องมีอยู่ในประเทศไทย
มีพี่
ต้องสืบค้นเจอ
อืม
อาโรงงานใดก็แล้วแต่ที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ ถ้าจะการุณา บอกข้อมูล
อืม
ผมจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง คือแน่นอนครับไอคนที่บอกว่า อย่างเรื่องราวที่บอกเหรียญกรมหลวงอะ เห็นหน้าเป็นวัดปราสาทโรงงานก็เลยจับไปชนว่าเป็นอาจารย์กรมหลวงเอาลูกกรมหลวงมาใส่ยกเมฆ
อืม
โรงงานอะ เขาไม่ทำพระมาขายเอง
ใช่ใครไปทำมาค่าย
แล้วเราจะเบี้ยวอ่ะที่นี่ก่อนอ่ะขึ้นมาน่ะ
พี่เดชบอกว่าวันนี้ไปหาถือว่าโชคดีกันมากครับที่มีบุญพระปิดตาองค์นี้หลักฐานแน่นอนครับชัดเจนไปเจอคุณตาเบี้ยวอายุแปดสิบหกปีสัปเหร่อของวัดและสร้างวัดมากับหลวงปู่โต๊ะคู่กันคุณตาเบี้ยวท่านเป็นคนพื้นที่เลยที่นั่น และ
ฟังอย่างเงี้ยขนลุกเลยนะอย่างเงี้ยแขวนสบายใจด้วย
ใช่
เพราะคนที่รับแจกยังมีชีวิตอยู่
แล้วของไม่ได้มีเยอะด้วย
อ่าคุณณเดชน์กับคุณโต๊ดอ่ะคุณต้องถ่ายภาพเนี้ยแล้วก็ลงไว้
อืม
ใน Facebook ในโซเชียลนะ จะมีประโยชน์มาก แล้วถ้าในสายเขาไม่ได้อคติ ในสายเนี่ย ถ้าเป็นสายที่ศรัทธาหลวงปู่จริงๆอ่ะเขาก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติม
อื
แต่ถ้าในสายมากีดกันว่าแบบนี้เก๊ไม่ยอมรับนู่นนี่นั่น อันนี้ผมว่าไม่ถูกต้อง
อืม
นะไอเรื่องยกเมฆอย่างที่บอกว่าเหรียญกรมหลวงมาเจอหน้าเหรียญวัดปราสาทจึงไปเอากรมหลวงมาโรงงานจับแพะชนแกะบ้าบอโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้สนใจจะปั๊มพระมาหลอกขายเป็นพระเก๊ครับ
อืม
อันนั้นยกเมฆ
องค์นี้ผมว่าเป็นต้นแบบพระปิตามหาเสน่ห์ที่ออกปีหนึ่งแปดนะครับ
อ่า
อืม
นะฮะแล้วผมก็ ไม่เห็นด้วย กับการที่แต่งนิทาน กันอีกว่าพระธุดงค์อ่ะ มาซื้อจาก โรงงานพระธุดงค์คนไหนนะที่จะรู้ว่าไอ้ไอ้โรงงานทำพระมันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมอยากรู้
เขาลงในป่าไหมเหรอ
อืม โอ้เขา
ผมไม่เห็นด้วยนะ อย่าพูดเอามันอย่าพูดเอาสนุก
เออจริง
พระธุดงค์ จะก่อนจะออกธุดงค์
อืม
ต้องไปซื้อเหรียญเก๊
อืมเพื่อจะไปธุดงค์
เพื่อจะไปธุดงค์
อืม
แล้วธุดงค์นี้ธุดงค์ในป่าหรือธุดงค์ในหมู่บ้าน
อืม
ธุดงค์ในป่า
แก้ใครอ่ะ
แจกเสือแจกหมี แจกลิง ไม่ใช่สมัยนี้นะ พระธุดงค์เดินบนถนนนั้นมันไม่ใช่อ่ะ ถูกปะ
ถูก
เออพระธุดงค์ต้องไปไอ้ร้านขายพระเก๊ก่อน
ถึงไป
คือพระธุดงค์จะไปธุดงค์เนี่ย ต้องไปเข้าท่าพระจันทร์ก่อนเหรอ
อืม
แล้วคุณใจเย็นๆนะ
อืม ใช่
คุณใจเย็นๆนิดนึงนะ
อืม
อ่าสนามพระท่าพระจันทร์เนี่ย
อืม
มีตอนมีหลังปีศูนย์สี่นะ
อืม
มีปีหนึ่งกว่า
อืม
ก่อนปีหนึ่งก่อนปีก่อนปีหนึ่งศูนย์เนี่ยยังเป็นตลาดสดล้าง
ใช่
ไม่ได้เป็นสนามพระ
อ
อาจารย์เปี๊ยกก่อนนะบอกว่าปีหืนึ่งสี่
ม อืม
หลังปีหนึ่งสองหนึ่งสามขึ้นมาจึงมีการไปจับจองเป็นตลาดพระ
อืม
ดังนั้นตลาดท่าพระจันทร์น่ะมันมีแต่มันไม่ใช่ตลาดพระมันเป็นตลาดสด
ใช่ครับพี่รักดีทำไมพระเก๊ต้องมาจากพระธุดงค์ตลอด มันเป็นพรมเดียวกัน
พอดคลาสสิกไง
คอร์คลาสสิกใช่ไหม
ต้องเลิก
อืม
เอาผมบอกเลยเนี่ยเป็นเรื่องยกเมฆ
อืม
นะพูดเอามันก็พูดกันไปเรื่อยอ่ะ
อืม
พระธุดงค์ธุดงค์ในป่า
อืม
จะต้องมาเอาพระไปแจกใครแจกหมีแจกเสือแจกลิง ถ้าไม่เข้าใจว่าพระธุดงค์เนี่ยเขาไม่ได้ลงมาในหมู่บ้าน
อืมใช่
ใช่ป่ะ
อืมใช่
พระธุดงค์เขาธุดงค์ในป่า
ธุดงค์ในป่าพี่ เขาก็เริ่มต้นจากในป่าหมด เดินตามเทือกเขา ผมจำได้เลยครับใครพูดพระธุดงค์แจกพระเก๋พี่ลุงหนูชอบซิ่งอ่า โอ้โห
อ่าดังนั้นไอ้เรื่องยกเมฆแบบเนี้ย ติงไว้ว่า ฟังแล้วคิด ซึ่งจริงๆเหรียญโอไปเอาเหรียญกรมหลวงเข้าไป กรมหลวงหลังปู่สุขอันนั้นเป็นเหรียญที่เขามีเขามีสถานที่จัดสร้างชัดเจน คือโรงเรียนนายเรือปีสองห้าศูนย์สี่ ที่เขียนรุ่นหนึ่งเพราะเป็นรุ่นหนึ่งของโรงเรียนครบรอบห้าสิบปีโรงเรียนนายเรือ ถามว่าครบรอบห้าสิบปีได้ยังไง ไอ้รอสอหนึ่งสองเก้ามันไม่มีใครยกเมฆคิดมาหรอกบ้าบอ
อืม
โรงงานมันจะคิดรอสอหนึ่งสองเก้าขึ้นมาทำแปะอะไรอ่ะ
อืม
รอสอหนึ่งสองเก้าถอดรหัสคือปีสองพันสี่ร้อยสี่
อืม
ซึ่งเป็นปีที่กรมหลวงชุมพรน่ะก่อตั้งโรงเรียนนายเรือ
อ๋อ
เหรียญน่ะกรมหลวงอ่ะที่ลงรอสอหนึ่งสองหนึ่งสองเก้า
อืม
ไอโรงงานทำพระมันมันไม่ได้มันมันไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์แล้วก็คิดขึ้นมาเองหรอกครับ คนที่โรงเรียนนายเรือเนี่ย ฉลองห้าสิบปี
อืม
รอสอหนึ่งศูนย์เก้าตรงกับปีสองพันสี่ร้อยสี่ไหมล่ะ พอมาปีสองพันห้าร้อยสี่นะคือฉลองครบรอบห้าสิบปีโรงเรียนนายเรือ
อืม
อันเนี้ยมันฟังขึ้นแล้วมันเป็นเหตุเป็นผล เออโรงงานมาจากเป็นตัวเลขหนึ่งสองเก้ามาจากไหน
สองสี่ห้าสี่ใช่ไหมเด็กอ่า
ถูก โรงงานมันไม่ได้ทำพระเก๊แล้วมันไม่ได้มีวิธีคิดแบบนี้ แต่วิธีคิดของคนบางคนที่เคยทำพระเก๊มันคิดแบบนี้
ชัดเจนครับแบบนี้
เออ นะครับ ดังนั้นน่ะคุณคุณคุณฟังฟังผมนะเหรียญที่เซียนพระบอกว่าเก๊แทบจะแท้ทั้งหมด
อืม
ตอนเนี้ยผมยังไม่เห็นอะไรที่เก๊เลย ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จตาแผ่นดินสมเด็จก้างปลาเหรียญกรมหลวง สมเด็จอะไรนะพระเนื้อชินเลี่ยมทองเหลือง
ตาแผ่นดินอยู่
เป็นเป็นพระแท้ทั้งหมด
อยู่ใต้พระแก้วที่ผมส่งพี่ดู
ตาแผ่นดินอยู่ใต้พระแก้ว
อ่า ผมตามซื้ออยู่
พระแก้วพุทธประทีป
ใช่ตามซื้ออยู่ สุดจริง
ไม่ต้องไปตามหรอกบ้านพี่ก็มี
เมีย
มีแถวนี้แหละพี่ยังเก็บไว้เลย